เขารักคุณมากๆนะคะ แล้วก็ยินดีกับความสำเร็จของคุณทุกๆเรื่อง คือต้องบอกว่าเขารักคุณมากๆ รักมากในมันเป็นความรักที่ ยินดีกับคุณในทุกๆเรื่องนะเขายินดีและ happy และมีความสุขเวลาที่คุณได้ดี คุณประสบความสำเร็จนะคุณได้อะไรดีๆ คุณมีชีวิตที่ดี คุณมีความสุขกายสบายใจ เขาดีใจ เขามีความสุขไปกับคุณ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเขารักคุณมากๆนะคะ รักมากนะ มีความสุขก็มีความสุขไปด้วยกัน มีความทุกข์ก็มีความทุกข์ไปด้วยกัน คือมีสุขร่วมเสพ มีทุกข์ร่วมต้านนะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันเป็นความรู้สึกที่บริสุทธิ์มากๆนะ มีความรัก นะคะ มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณมากๆ เขา happy และมีความสุข ก็เมื่อเวลาที่เขาเห็นคุณมีความสุข นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขารักคุณมากๆอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะนะว่าเขารักคุณมากไหมแค่ไหนอย่างไรก็ดูพลังงานหน่อย เอ้ย ต้องบอกเลยเขาวางแผนทุกสิ่งทุกอย่าง plan ทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อคุณเลยนะ รักคุณมากๆแล้ววางแผนวาง plan อนาคตทุกสิ่งทุกอย่างไว้เพื่อคุณ เพื่อ support คุณ เพื่อสนับสนุนคุณเพื่อทำให้คุณมีความสุขที่สุด ทุกแผนที่เขาวางไว้ทุกสิ่งที่เขากระทำทุกอย่างที่เขาเตรียมตัวไว้ มันทำเพื่อคุณทางนั้นเลย เขารักคุณมากๆค่ะอ่ะสุดท้ายขอดูพลังงานหน่อยค่ะ เฮ้ย เขาพร้อมจะเปย์พร้อมที่จะทุ่มทุนสร้างพร้อมที่จะทุ่มเททุกอย่างเพื่อคุณนะ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าเขารักคุณมากๆ รักมาก รักมาย รักหมดตัวหมดหัวใจ พร้อมที่จะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความสุขมากที่สุดค่ะ